สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะคุณผู้ชมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่สุโขทัยค่ะตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านพักครูที่เสียหายจากน้ำท่วมพร้อมเร่งประสานงบซ่อมแซม4โรงเรียนด่วนหลังขอไปปี67แต่ยังไม่ถึงมือค่ะ ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมคณะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามความเสียหายของสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมรับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของผู้บริหารครูนักเรียนและผู้ปกครองในพื้นที่ณองค์การบริหารส่วนตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายพิเชษฐ์โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายยศพลเวนุโกเศษเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และนายณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมด้วย ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ในครั้งนี้มาเพื่อรับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของสถานศึกษารวมไปถึงแนวทางในการเยียวยาแก้ไขความเสียหายโดยเฉพาะสถานศึกษาในอำเภอกงไกรลาศจำนวน4โรงเรียนซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยตั้งแต่ปี 2567 และได้แจ้งของงบประมาณเพื่อซ่อมแซมอาคารเรียนแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าท่านก็ได้รับทราบแล้วและจะเร่งประสานนำงบส่งตรงถึงโรงเรียนโดยเร็วที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจากรายงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1ในส่วนของบ้านพักครูที่มีจำนวนทั้งสิ้น67หลังโดย19หลังอยู่ในสภาพใช้การได้ดี27หลังอยู่ในสภาพพอใช้และ22หลังอยู่ในสภาพทรุดโทรมโดยมีครูพักอาศัยอยู่ทั้งหมด70คนนั้นถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เร่งด่วนที่กระทรวงศึกษาธิการจะเร่งดำเนินการเพื่อให้ครูมีที่พักอาศัยที่มั่นคงปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะครูคือหัวใจของการศึกษา ในภาวะน้ำท่วมแบบนี้เราต้องดูแลทั้งครูนักเรียนและชุมชนควบคู่กันไปกระทรวงศึกษาธิการจึงนำสุขาลอยน้ำซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยามามอบให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ในช่วงนี้ซึ่งถือเป็นตัวอย่างของการนำองค์ความรู้ด้านอาชีวศึกษามาช่วยสังคมอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ค่ะขอชื่นชมคุณครูทุกคนที่ยังคงยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากมาอย่างต่อเนื่องและขอยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการจะลงมาดูแลและแก้ไขปัญหาให้อย่างต่อเนื่องค่ะ จากนั้นนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบถุงยางชีพแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย700ชุดจะสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ประสบอุทกภัยพร้อมเยี่ยมชมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนฟิกอิตจิตอาสาโดยสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัยวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยและวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงได้แก่ช่างยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัดผมการประกอบอาหารเป็นต้นค่ะ